อันยอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้า วาย เอ็น เอส นะคะ วันนี้เราก็จะมา reaction นะคะ Lay on Cruise อี พี ที่ สาม ปิดทริปล่องเรือหรูสุดมันกับกันเตดิวพีพีแล้วก็บิวกิ้นนะคะ เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว มาดูกันว่าใครจะเป็นคนได้รางวัลอันยิ่งใหญ่นี้ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ หลังจากที่เรารอมาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆก็ไปรับชมแล้วก็รับฟังกันดีกว่าค่ะ ฉันชอบตกใจไอจังหวะเพลงเปิดคลิปจังเลย
ยินดีต้อนรับลูกเรือทุกท่านกลับเข้าสู่ Lays on Cruise Stax เต็มขั้น มันเต็ม max ตอนนี้ผ่านมาเกินครึ่งทางแล้ว
เธอว่าใครจะชนะฉันขอแบบ
เหรียญสะสมคะแนนนำอยู่ก็คือเตและกันตามมา
ไม่กล้าเดากลัวผิดอ่ะ
พีพีบิวกิน และผู้ที่หล่นมาอยู่ในอันดับสุดท้ายนั่นก็คือดิวนั่นเองครับ และในสัปดาห์นี้จะเป็นการล่องเรือปิดทริปในอี
บิวกิ้นมีโอกาสชนะนะ
พี สุดท้าย ยังมีความสนุกในแบบที่ธรรมดาโลกไม่มัน
อ่ะฉัน
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกเพียบครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะสะสมเหรียญคะแนนกลับไปได้มากที่สุด
อ่ะฉันคิดว่าบิวกิ้นชนะ เทว่าบิวกิ้นชนะฉันเรื่องนี้ไปก่อนเลย
ไปติดตามกันเลยครับกับ Lays on Cruise Stax เต็มขั้น
เดาไปก่อนบิวกิ้นชนะ
มันเต็ม max
โอ้ยตื่นเต้น <laughs> โอ้ย เดี๋ยว
ตื่นเร็ว
ถอดใจนึกว่าอีกห้องนึง
เช้าตรู่แล้ว
โอ้โห จอดตั้งแต่ตอนตื่นขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห
ต้องออกไปทำกิจกรรมแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวรอให้คุณรับประทานอาหารก่อน
เฮ้ยมีอาหารเตรียมด้วยเหรอ
หิวหรือยัง
เออผมก็หิวนะแต่ว่าเดี๋ยวขอแป๊บนึง
<laughs> แน่
ที่นี่ที่ไหนแล้วนี่คือที่ไหน
ฮะ เออที่ไหนวะเนี่ย
ทำไมเรามาโผล่สิงคโปร์ทำไมเรามาโผล่สิงคโปร์อ่ะ
น้องวีวี
อ๋ออยู่ที่เดิม
อ๋อ
เห็นเลย เห็นน้ำปุ๊บพี่หิวเลย
เฮ้ยนี่ไงเล Max Extra Crunch กับเล Stack
เราต้องกิน breakfast ก่อน
อืม
และอันนี้เป็นแบบว่า appetizer
อ่า
Good morning ค่ะ ตื่นกันนานหรือยังคะเนี่ย
Good morning ครับ
เออ เอ๊ะทำไมผมไม่เหมือนเมื่อคืนเลยอ่ะ
นอนมันก็ต้องโดนหมอนเหมือนอะไรทับไปว่าอย่ามา question เยอะ
แล้วนี่พี่ดิวอยู่ไหนคะเนี่ยเดี๋ยวไปปลุกก่อน
อื ม
อ๋อ my god พี่ดิว wake up
โอ้
พี่ดิวตื่นก่อนเพราะว่าเราต้องไปทำกิจกรรมล่าเหรียญแล้ว
ไม่เอา
โอเคปิดรายการค่ะเขาไม่เขาไม่ทำละ
เดี๋ยวฉันหิวนะเนี่ย
เฮ้ยอยากกินน้ำส้มน้ำส้มไหมครับ
ขอบคุณครับ
อืม
หรือว่าส่วนสูงมันทำให้ดิวทรงตัวยากขึ้นวะ
เธอเขาจะเอาไข่หนึ่งฟอง แล้วก็เบคอนหนึ่งชิ้น
พี่เอาเกรียมไหมครับ เดี๋ยวจะสั่งให้
กรอบ
กรอบ
พี่จะแบบกรอบกรอบ
กรอบน้องเขาเอากรอบ
พี่กินก็จัดให้ค่ะตามแบบว่าคำสั่งเลย นายหญิงบัญชาอะไรมาก็ทำตามครับผม
โอ้ยกินของคาวแล้ว
น้องเมาเรือแน่เลย
กินหมดเลย ก็ตักมาเยอะอะมันจะมาตั้งแต่เกิดมากินข้าวเสร็จต้องกินหวาน แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรกินข้าวเสร็จต้องกินของอร่อยต่อ
เออ
เลแม็ก Extra Crunch กลิ่นใหม่ เป็นกลิ่นไก่ทอด spicy Korean
หอมหรือเปล่า
หอมมาก เผ็ดนิดหวานหน่อย ลงตัวในแผ่นหยักลึก
อืม
เข้มข้นทุกร่องอยากแถมยังได้กลิ่นหอมเครื่องเทศขั้นสุดเลยทุกคน
ผมว่าประทับใจรสนี้นี่ นี่ไง
รสนี้ถืออย่างนี้ด้วยถือมันถ่ายโฆษณาด้วย
เลแม็ก Extra Crunch กลิ่นอูนางิย่างซอสญี่ปุ่นนะครับหอมกลิ่นอูนางิย่างซอสญี่ปุ่นอย่างมากเลยแบบแค่เปิดก็เตะจมูกแล้วนี่ลองดู
ไหนพี่เตลองเปิด
เตะจริงๆอ่ะอยากให้เตะจริงๆไหนดิวทำให้ดูหน่อยว่าเตะจมูกของจริงมันเป็นยังไง
ผมมันชอบดีมากเลยเมื่อวานนี้กินทั้งวันเลย
อืม
เดี๋ยวจะแกะพี่อย่ามาขี้โมว่าให้มันน่ารำคาญ
<laughs>
อะไรคนนี้นะคือขี้โมแบบ annoying มาก annoying มาก
เออ
ลองหรือเปล่าอยากลองหรือเปล่าแน่นอนนะครับว่า
วันนี้น้องพี่เขา top form แปลกๆอะเนี่ย
ง่ายมากๆสามารถซื้อนะครับได้ที่ร้านค้า
มาทุกช็อต
เลย
พี่เตแล้วสรุปพี่เตจะเหลืออาหารทิ้งไว้งี้จริงเหรอ
เดี๋ยวกูกินเองเดี๋ยวกูกินเองยอมแพ้แล้ว
อ่ะก็กินกินให้หมดพี่อะอิ่มแล้วพี่แบบพี่พร้อมแข่งขันแล้วพี่จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม
อรุณสวัสดิ์สมาชิกทั้ง ห้า คนครับ
เอาละ
ทุกคนได้ทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้ว รวมถึงทานขนมอร่อยๆจากเลแล้ว ถึงเวลาที่เราจะทำการแข่งขันกันใน อี พี สุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อความพร้อมลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแล้วมาเจอกันข้างบนนี้ครับ
ได้เลยค่ะพี่ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
ไปไปไป
เออไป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 
ไปก็ได้ เอาพี่เตสรุปจะทิ้งไว้อย่างนี้เหรอนะ
มึงจะอะไรกับกูมากกูมากกูหมดตัวสวยจริง
เอาละครับทุกคนพร้อมไหมครับ
รู้เรื่องค่ะ
เกมนี้ชื่อว่าเกม
บุกลินกลัวหงายหลังอีกจังเลยลูก
เฮ้ยลูกเสือเหรอ
วิธีการแข่งขันนะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าพวกคุณเนี่ยคือเครื่องมือที่จะซ่อนนิ้วโป้ง คุณจะใช้ได้แค่ สี่ นิ้วในแต่ละข้าง จากนั้นเราจะมี mission มาให้ทั้งหมด สาม รอบ ผู้ชนะในแต่ละรอบจะได้ สาม เหรียญ อันดับ สอง สอง เหรียญ และอันดับสุดท้าย สาม คนคนละเหรียญนั่นเท่ากับว่าถ้าคุณเป็นผู้ชนะ สาม รอบติด คุณเก็บได้ถึง เก้า เหรียญด้วยกัน
นี่ไง บอกแล้วว่าเทกระจาดชัด
เอาละครับ ตอนนี้พวกคุณได้ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่ม mission รอบแรกกัน
ครับผม
ขออุปกรณ์ครับ
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ พับเสื้อเหรอ ใส่เสื้อ
กินเจ
เดี๋ยว
ใส่เสื้อแล้วติดกระดุม
แรงมากติดกระดุมมา
แต่ติดกระดุมแค่ สาม เม็ดบนเท่านั้น สองคนแรกที่ติดเสร็จจะได้คะแนนนะครับ ตามลำดับทั้งห้าคนพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว
โหติดยังไงวะน่ะ
เริ่ม
พี่มันลงไปทำอะไรอ่ะ
ฮะอะไรนะ
เสร็จแล้วยกมือนะครับ เสร็จแล้วยกมือ
แต่ละคน
บิวกิ้นเสร็จแล้วครับบิวกิ้นเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
กิน
เฮ้ยอันแรกยังไม่เข้าเลย
หรอ
เสร็จแล้ว
มันได้ยังไงอ่ะเฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก
หรือว่าเราไม่โกงวะ
อ่ะ
เอาพี่พีลูกสู้
ไม่ชอบอ่ะยอมไหมเออยอมเหมือนกันแพ้ละ
โอเค เรียบร้อยครับ นั่นเท่ากับว่าบิวกิ้นได้สามเหรียญดิวสองเหรียญและกันเตพีพีคนละหนึ่งเหรียญมีอีกสองรอบ
เกมเดิมเนี่ยนะ
ใช่ แต่ว่าเปลี่ยนไม่ใส่เสื้อ
โอเค
อ่า
โอเคครับ ต่อไปเป็น mission ในรอบที่สองครับ ขออุปกรณ์ครับ
อะไรเนี่ย
แกะส้ม
อุ้ยจะแก่ไงวะ
ครับส้มอยู่บนโต๊ะพอนับห้าสี่สามสองค่อยหยิบส้มขึ้นมาแกะอ่าพร้อมนะครับ พร้อมแล้วเริ่ม
มันต้องแบบกลึงกลึงๆก่อนปะมันน่าจะแบบว่าอันนี้บอกง่ายเฮ้ยน้องพี่พีมาว่ะพี่มาว่ะเออ เฮ้ยบิวกินเฮ้ย ฉันวางเดิมพันไปถูกข้างแล้ว เฮ้ย กิน
ห้ามจับต่อนะครับทิ้งส้มไปเลยนะครับ จะได้ตรวจสภาพด้วยว่าผ่านไม่ผ่าน
นี่ค่ะ
เย้น้องพี่พี
ส้มเข้ามา
อ่ะเสร็จแล้ว
น้องกันเบอร์สามครับ
นี่ นี่ได้แล้ว
เตเบอร์สี่
ผมแยกพร้อมทานให้
ดิวเบอร์ห้านะครับ
เกมนี้เกมนี้ปล่อยปล่อยเบอร์ดีกว่า ไม่เล่นดีกว่า เดี๋ยวมันจะนำโด่งไปหน่อยพี่เต๋
ใน mission ที่สองนะครับ บิวกิ้นเสร็จก่อนได้อีกสามเหรียญ
โอ้กินฟินเลยโอ้กินฟินเลย
รองลงมาคือพีพี สองเหรียญ กันเตดิวหนึ่งเหรียญ ต้องเร่งมือนะครับโดยเฉพาะดิวนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ อุปกรณ์เข้าเลยครับ
เนี่ยรู้ว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กกูไม่เก่งเอาเลย
หยิบไปคนละหนึ่งแท่งครับ วางนะครับวางซ้อมนะครับวางวางนะครับวางนะครับวางนะครับ จุดเทียนให้ติดแค่นั้นพอพร้อมนะครับเตรียมตัวนะครับ
ครับ เริ่ม ติดแล้วยังติดแล้ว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 
ติดแล้วเอา
จากการเพลภาพดิวติดเป็นคนแรกสามคะแนนครับ
Happy birthday
คนที่สองคือบิวกิ้นสองคะแนนครับ
กูเล่นไป
เตกันพีพีคนละหนึ่งคะแนนครับ
เห็นไหมบิวกิ้น ไม่ทำให้ มัมมี่เสียใจ
ตอนนี้พักผ่อนตามอัธยาศัยเตรียมตัวลงหาดกันในอีกสักครู่ครับ
เย้ ว้าวทะเลสวยจัง อืม เสื้อคุ้นๆนะคะ ก็ว่า เหมือนเคยเห็นที่ไหนเลยนะ อุ้ยน้อง มันจะไม่แบบ แงบเอาเหรอ
มันกัดแรงอ่ะ
กระโดดได้ไหม
กลัวมันแงบอ่ะ
เออ กระโดดได้ไหม
บิวกิ้นแต่มันแงบนะลูก
ลูกหัวได้ป่ะครับแม่ ไม่ได้เดี๋ยว ทำไงดีครับคุณผู้ชม ผมผมงงหรือแม่งงแม่ลูกหัวมันได้ไหมการแข็งแข็งเขาจะไม่กิน
แต่ก็รอได้ไหมล่ะ เนี่ย โอ๊ยโอ๊ยกัดมือทำไม
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
พี่บูบูจัดการให้หน่อยค่ะ
กลับบ้านไปเลย
เจอกันในชั้นศาลแน่
โอเคครับทุกคนและนี่คือเกมสุดท้ายของพวกคุณซึ่งเกมนี้จะเป็นตัวชี้ชะตาว่าใครจะเป็นผู้ชนะก่อนจะเริ่มทำการแข่งขันขอทวนคะแนนหน่อยผู้ที่ออกนำสิบห้าคะแนน
เฮ้ยใครวะโคตรเก่งเลยอ่ะ
บิวกิ้นครับ
เฮ้ยน้ำใจนักกีฬาหน่อยน้ำใจนักกีฬาหน่อยมือมือตบด้วยตบด้วย
อันดับสองเขาไม่ค่อยพูดเขามาเงียบๆแต่เขามาแรง
ผมเงียบสุดแล้วนะทีนี้แล้ว
สิบสองคะแนนดิวครับ
เฮ้ย
โอ้ยนี่โหลดอยู่เลยอะอะไรอะ
สาบานที่ว่าตกใจจริง
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราจะเทกระจาดมาทางนี้ในไหนก็แพ้อยู่แล้วเราจะช่วยให้มันให้ได้ที่หนึ่ง
อ๋อเชียร์ผมเหรอให้ผมแซงไปที่หนึ่งเหรอ
ใช่
และอันดับที่สามมีคะแนน เท่ากันที่ สิบเอ็ด คะแนน สาม คน นั่นก็คือกันเตพีพี
ขอขอคิดเทคนิคก่อนว่าเราจะสู้ไปด้วยกันหรือว่าเราจะทำให้ดิวชนะ
สุมหัวสุมหัวกันสุบซิบสุบซิบหนึ่งสอง
ไม่
และนี่คือเกมสุดท้ายของเราครับ เกมตักตวงจ้วงเล วิธีการง่ายมากครับ พวกคุณน้อยออกเรียงลำดับออกมาตักนะครับ พวกคุณตักให้ได้ทรายขั้นต่ำหนึ่งพลั่ว เลตกที่คนไหน คนก่อนหน้าได้สามคะแนนถือว่าคุณเป็นคนทำให้เพื่อนอีกคนตาย
อืม
แล้วคนก่อนหน้า คนนั้นก็ได้สองคะแนนฆ่าคนต่อท้ายเราให้ได้ เพราะฉะนั้นลำดับในการเล่นสำคัญมาก ใครจะอยู่หน้าบิวกินต้องฆ่าเขาให้ได้
เฮ้ยคุณชี้เป้าเหรอเนี่ย
นี่ขอบคุณนะครับ
<laughs>
ผมแค่บอกวิธีการเล่น
ขอบคุณที่ชี้โงให้กระรอกครับ
เอาสองคน
อะไรอ่ะ เร็วต้องห้ามห้ามคิดเยอะต้องพูดออกมาเลยหนึ่งสองสาม
เอาหนึ่งเลยแล้วกัน
หนึ่ง
หนึ่งเลยน้องกันต่อ
อีกก็คือสาม
สาม คุณเอางี้คุณอยากอยู่ที่สี่หรือที่ห้า
จากอยู่ที่สี่
อ่ะงั้นคุณอยู่ที่สี่ผมอยู่ที่ห้าให้ แฟนๆเลย
นั่นเท่ากับว่าดิวฆ่ากันกันฆ่าพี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 ฆ่าเตเตฆ่าบิวกินบิวกินฆ่าไอดิวแต่ถ้าจะรวมมือกันเพื่อฆ่าคนสุดท้ายก็แล้วแต่พวกคุณ
โอ้
ก็ดูไม่เป็นอย่างนั้นนะดูจากการดูเป็นอย่างนั้น
ย
เอาไงดิว
ปะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าขี้แพ้ชวนตี
ขั้นต่ำหนึ่งพลั่วระวังถล่มนะครับ
อุ้ยหล่อจังเลยวันนี้
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
มันยากเบิร์ดแล้ว
อ่า
มันนี้เป็นประโยคคำถามหรืออะไรอ่ะ
เออครับค่ะ
เหลี่ยมไหนก็ได้นะครับ ใจมันได้
เออ
โอ้โห
อ่ะได้อยู่ถือว่าได้อ้าว
ไอ้ดิวเริ่มลงล่างแล้ว
วู้ พี่พี
ใจไม่ถึงของเก็บกวาดแล้วกัน
เออ
เซฟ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 
น้องกันน้องกันสตินะ
<laughs> โอ้โหพี่พี
ใช้เท้าแทน
เออเราทำให้มันเป็นแบบว่าลึกๆหน่อย
โอเคทุกคนหยุดครับหยุดครับหยุดครับเอาธงนี้ล้อมรอบแค่นี้เราห้ามตัดต่ำกว่าธง
โอ้ กติกานี้มันสร้างมาเพื่อใครป่ะครับผมไม่ชัวร์เลย
เอาสร้างมาเพื่อทุกคนครับ
เอาสร้างทุกคนนะครับ
แม่
อันนี้ถือว่าครึ่งพั่วนะ
ทำไมถึงนี่เต็ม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 
พี่ไปพ่นโรคอะไรให้น้องเขาปะเนี่ย
อ่าถือว่าเต็มพั่วโอเคได้
อย่าอย่าอย่าแรง
โอ้โห โอ้ my god
ครึ่งเดียวเอง ไหนครึ่ง
อย่าอย่าอย่านะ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 
บิวกิ้นอย่าลูก สู้
เนี่ยเก็บกวาดเก่งจริงเลย
เฮ้ยผมเคยเรียนปั้นมา ไม่ได้แล้วว่ะไม่ได้แล้วว่ะ
เฮ้ยโอ้ย
กับดักกับดัก
โอ้ my god
อ่ะไหนว่าร่วมมือกันไง
ถ้าพี่ทำได้นะ
เลยเลยกัน
ไปเลย
คนจริง
คนจริง
พี่พีลูก
เบานะ
ล่วงไม่เหลือแล้ว กิน
กันไม่ได้ค่ะ
กันไม่ได้ค่ะกันแบบนี้เป็นคนบอกว่าเบาๆนะ
ไม่แต่ว่ากฎมันเปลี่ยนแล้วเพราะว่าคนที่ทำล้มอ่ะก็คือได้คะแนนค่ะ
หรอ
ฟังที่ไหนมาเนี่ย และผู้ชนะในเกมนี้ได้แก่กันอรรถพันธ์สองคะแนน
เย้
ผลการแข่งขันตลอดทริปที่ผ่านมาคะแนนรวมผู้ชนะมีทั้งหมด สิบห้า คะแนนบิวกิ้น อันดับสองร่วมมีสองคนได้แก่กันอรรถพันธ์และดิว
เย้
สี่คะแน
บิวกิ้นชนะใช่ไหม
และอันดับสามร่วม สิบเอ็ดคะแนนเตพี นั่นเท่ากับว่าในตอนไลฟ์นะครับบิวกิ้นจะได้กุญแจมากที่สุดกันกับดิวจะมีเกมพิเศษเพื่อดูว่าใครเป็นอันดับสอง
แล้วในส่วนของน้องกับหนูอะ
ยังไงคุณได้กุญแจหนึ่งดอกแน่นอน ดอกเดียว ตลอดทริปนี้มีการลงโทษด้วยสำหรับผู้ที่ได้คะแนนต่ำสุดสองคนคุณจะโดนฝังทรายให้เหลือแต่หัว
เฮ้ยมีแรงนี่แรง
ก่อนจะไปทำโทษนะครับ อยากให้แต่ละคนพูดถึงความรู้สึกที่มาแข่งขันกันในตลอดทริปนี้
ซนน่ะ
ก็ที่จริงดีใจมากนะครับผมที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทุกคนเลยที่สำคัญคือดีใจมากๆที่ทาง Lay's เนี่ยได้ให้เรามาแบบจอยแบบแลกเปลี่ยนความสุขซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับเลมากๆเลยว่าทริปนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นทริปที่ปกติเราไม่ค่อยได้แบบมาเล่นเกมด้วยกันอะไรเงี้ยครับส่วนมากเราก็ไปแบบเดินห้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ก็ได้มาเล่นเกมเป็นบรรยากาศที่ดีครับสนุกดีได้ขึ้นเรือด้วย
อ๋อ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมกิจกรรมกับทางเลนะครับ กับพวกพี่ๆด้วยครับยังไม่เคยได้ร่วมงานมาก่อนเนาะ ก็นี่เป็นครั้งแรกๆ เปิดประสบการณ์ใหม่เหมือนกันนะ เพราะปกติผมอาจจะไม่ค่อยได้เที่ยวข้างนอกหรือทำกิจกรรมที่แบบว่าเต็ม max ขนาดนี้ทริปนี้ก็บอกเลยว่าเต็ม max มากๆครับ ยังไงก็ฝากเล Max กับเล Stax ด้วยนะครับ
ขอบคุณทาง Lay's มาก ๆ นะครับ ที่มาเติมเต็มความสุขของทริปนี้ให้ทั้งมันสุดหยัดลึกยิ่งกว่าทะเลอ่าวไทย
เนี่ย
เกมครั้งนี้ในวันนี้ผมแข่งเราจะได้ที่
เอาหวีขึ้นมาไหม
นะครับ รู้สึกไม่เสียใจที่ได้มาใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆทุกคน จะติดเสียใจบ้างตรงที่มันมีเพื่อนที่เราถึงจะไม่โอเคนะ แต่เราก็โอเคกับมัน
เข้าใจ
มันเลยทำให้กลบกลบความรู้สึกไม่ดีไปเลยอ่ะเออผมว่ามันเจ๋งตรงนี้แหละครับ
ชอบความจิกกัดกัน
มากเลยเพราะว่าไม่เคยทำงานกับพี่เตพี่กันแล้วก็น้องดิวมาก่อนเลยนะสนุกมากครั้งแรกเลยก็คงไม่มีโอกาสถ้าเกิดว่าไม่มีเลยังไงก็ตามแต่ว่าไม่ได้ไม่จบนะครับ เพราะว่าเรายังมีวันไลฟ์ที่จะเป็นการไปไขกุญแจกันใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันว่าใครจะได้เหรียญทอง แต่ว่าณวันนี้จนถึงวันไลฟ์ผมเป็นผู้ชนะ
อ๋อ ยังไม่มีแบบว่าไข่ใช่ไหม
ยังไงบ้าง
น้องพี่พีน่ารักมากน่ารักอ่ะ
มีใบไม้ป่ะ
กูเกลียดมึงถ้ากูตรงนี้ไปได้เมื่อไหร่นะกูสัญญาว่ากูจะต้องเผาคืนมึงให้นะ พี่ลองพยายามจะลุกขึ้นมาดิลองจะลุกได้ปะ
ลุกไม่ได้ เอ้ยมันแน่นมาก
ถ้าผมจิ้มไปมันดูตัวพี่เตปะ
ดิวดิวดิวเหมือนเด็กที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรแต่ว่าทำ
น่ารัก
ปิดทริป Lay's on Cruise Stax เต็มขั้นมันส์เต็ม max ไปอย่างสวยงามครับ โดยบทสรุปสุดท้าย ผู้ที่ยืนหนึ่งคว้าเหรียญคะแนนไปได้มากที่สุดก็คือบิวกิ้นนั่นเองครับ แต่การแข่งขันของเรายังไม่สิ้นสุด เพราะพวกเขาทั้ง ห้า คนจะต้องนำเหรียญคะแนนที่ได้ มาแลกเป็นกุญแจเพื่อไปไขหีบสมบัติลุ้นหาเหรียญทองคำสุดล้ำค่าจากเลส่วนความสนุกของทริป Lay's on Cruise Stax เต็มขั้นมันส์เต็ม max ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดทั้ง สาม episode ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สนุกมากเลยอ่ะ แต่ก็ยังต้องมารอลุ้นนะคะ แบบว่ามีกุญแจแล้วใช่ไหมบิวกิ้นมีกุญแจเยอะที่สุดใช่ไหมก็ต้องมาดูกันว่า ใครจะเป็นคนที่หาขุมสมบัติเจออ่าก็ต้องขอขอบคุณนะคะ Lay's Thailand อีกครั้งนะคะ ที่ทำให้กิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นมา แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วยนะคะ ที่สรรสร้างนะคะ รายการดีๆ แบบนี้ออกมาให้เราได้รับชมกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันเร็วนี้แน่นอนค่ะ ตอนที่เราเนี่ยไขสมบัติกัน แล้วเจอกันจ้ะบ๊ายบาย